ดูอ่ะแม่
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา ทานมื้อเช้านะครับ วันนี้กินอะไรครับ มันคือ
แม่จากท้า
ไข่กระทะนะครับ มาจากร้านโชคดีติ่มซำนะครับ นี่ซื้อไข่กระทะนะครับ ไอเฟลกับไอเอลนะครับ ไอเขียวๆเนี่ยอะไรครับเขียวๆเนี่ย ขนมจีบกุ้งหรือจีบปูครับเฟล
ขนมจีบกุ้ง
อ๋อครับอร่อยไหมครับ วันนี้ก็กำลังมัมๆเหมือนกันนะครับทำชุดไข่กระทะนะครับ อันนี้ครับนี่ขนมจีบปุ้งจีบกุ้งกับจีบปูนะครับ ร้านโชคดีติ่มซำนะฮะ มาแล้วครับ อันนี้นะครับซาลาเปาครับ ซาลาเปาไส้ครีมครับ ตอนนี้กินใหญ่แล้ว งำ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  เจ้ายิ้มเจ้ายิ้ม
กินต้องกินตัวเตี้ย
ครับอันนี้ สาหร่ายพันปูอัดครับ
อ้าว
อันนี้เพื่อค่อยกิน
กินแข็งแรง
เดี๋ยวกินไข่กระทะให้เสร็จก่อนนะครับ เหมือนยักษ์เลยอ่ะ เหมือนยักษ์เลยครับ อร่อยไหมครับ
งาน
โอเคครับให้ดูคร่าวๆนี่นะครับ นี่นะครับ โชคดีติ่มซำ สาขาอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักแล้วอ่ะ
สาขามหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ อ้ำ
เมื่อไหร่จะ
ใหญ่มากเลยกินยังไงเฟลมาดูเลยมาดูวิธีมาดูการเข้าปากนะครับ เราจะลาไปด้วยคลิป ไอเฟลกินคำนี้นะครับ เต็มเต็มคำครับเบลอมากนะครับ พร้อม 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 พร้อมยังครับ เริ่ม นานจังตั้งลำนานจัง เอายังครับ มัม อืม ไปก่อนนะครับลาไปก่อนครับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอบ๊ายบายหน่อย โอเค